ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการแจกฟรีต่างๆเพิ่มเติมจากอีเวนต์วันจันทร์นะทุกคนแล้วก็แพ็คนักเตะแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันจันทร์นะครับมีมาทั้งหมด สิบหก นักเตะเลยด้วยกันทุกคนเป็นการผสมผสานระหว่าง แปด สโมสรเลยด้วยกันนะครับ ก็มีใครกันบ้างแล้วก็มีอีเวนต์การแจกฟรีที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมเลยกันนะครับ มาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะทุกคนก็เริ่มที่อย่างแรกนะครับสิ่งที่เราจะต้องเจอทุกวันคือในส่วนของ login bonus นะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันทุกวันสำหรับการล็อกอินเข้าเกมนะทุกคนล็อกอินครบเจ็ดวันนะครับรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin หรือว่า ห้าสิบ ทองนี่นะครับ ต่อมาอย่างที่สองคือ Special Login Bonus คนจะมีการแจกฟรีต่อเนื่องนะครับผมมีการแจกฟรีทั้งหมดถึง สองร้อยแปดสิบ ทองเลยด้วยกันนะครับสำหรับ Special Login Bonus นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างทุกคนสำหรับวันจันทร์นี้ทุกคนว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งแพ็คด้วยกันทุกคนก็คือแพ็คของ Club Selection eFootball Championship Volume หนึ่งนะทุกคนสำหรับแพ็คนี้นะครับจะหมดอายุไปในวันจันทร์เก้าโมงเช้าทุกคนสำหรับแพ็คของ Volume หนึ่งนะครับเป็นการผสมผสานระหว่าง แปด สโมสรเลยด้วยกันนะทุกคนมีทั้ง บาเยิร์นมิวนิกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทุกคน เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลทุกคน เอ ซี มิลานอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็เป็นโมนาโกและก็โรม่านะครับ ก็สำหรับแพ็คของ Volume หนึ่งนะครับมีใครเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนตัวผมก็เหมาไปเกือบหมดแล้วทุกคนเหลือแค่สี่คนเท่านั้นนะครับที่ผมยังไม่ได้เปิดทุกคนก็มีใครเหมาหมดผมกันบ้างหรือว่าหรือว่ามีใครเหมาหมดแพ็คกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ eFootball Championship Volume หนึ่งนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คที่จะหายไปในวันจันทร์เก้าโมงเช้านะทุกคน ก็สำหรับแพ็คนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าแพ็คของ Club Selection Volume หนึ่งนะทุกคนมันมีมาทั้งหมดสาม Volume เลยด้วยกันนะทุกคนหรือว่ามีมาทั้งหมดสามรอบเลยด้วยกันนะครับก็คือวันจันทร์นี้นะครับเป็นคิวของแพ็ค Volume ที่สองครับทุกคนหรือว่า Club Selection eFootball Championship Volume ที่สองเลยนะครับก็เป็นการผสมผสานระหว่างแปดสโมสรกันเหมือนเดิมทุกคนสโมสรละสองคนนะครับผมมีมาทั้งหมดสิบหกคนเลยด้วยกันนะครับ ก็มีใครกันบ้างมาไล่เรียงให้รับชมกันเลยด้วยกันทุกคนนำทัพโดยคนแรกผมเป็นคาเซมิโร่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต่อมาเป็นกอริสกาจากไบเยิร์นมิวนิกครับทุกคนคนเด้จาก เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับ บาเรล่าจากอินเตอร์มิลานครับทุกคนแซดกานาบีจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับ คาเบียลเชซุสจากอาร์เซนอลครับทุกคนเปเยกินี่จากเอสโรมานะครับลุคชอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนต่อมาเป็นในส่วนของซินเซนโกจากอาร์เซนอลนะครับราฟินยาจาก เอฟ ซี บาร์เซโลนาทุกคนเบเนเซอร์จากเอซีมิลานนะครับโฟฟาน่าจากโมนาโกทุกคนฮาดาโนวิชอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็ เบลติโรมาทุกคนเรบิกเอซีมิลานแล้วก็ปิดท้ายด้วยเอมโบโลจากโมนาโกนะครับอันนี้คือสิบหกนักเตะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันจันทร์เก้าโมงเช้าทุกคนก็เล็งใครกันอยู่บ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ eFootball Championship Volume สองทุกคนก็เปิดได้ไม่จำกัดกันเหมือนเดิมนะครับก็สามารถเหมาได้ทั้งสิบหกตัวเลยด้วยกันนะทุกคนประมาณนี้เลยกันนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอีเวนท์ที่มีการแจกฟรีกันบ้างนะทุกคนมีทั้งการแจก จี พี และก็การแจกทองฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ เริ่มที่อีเวนต์แรกคืออีเวนต์ของทัวร์อีเวนต์เจหรือคนอันนี้ก็มีการแจกฟรีในส่วนของเงิน จี พี นะทุกคนรางวัลสูงสุดก็คือ หกหมื่น จี พี เลยด้วยกันนะครับแล้วก็อีเวนต์ที่สองคือ Challenge Event ของ J League นะคนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันจันทร์นะทุกคน มีการแจกทองฟรีห้าสิบทองกันเหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันจันทร์นะครับมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งแพ็คนักเตะและก็สองอีเวนต์การแจกฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกฟรี จี พี ทุกคนแล้วก็การแจกทองฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาเลยครับว่ารอนักเตะคนไหนกันอยู่บ้างหรืออยากได้ใครกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการส่องค่าพลังให้เลยกันนะครับว่าแพ็คที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์นะครับมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างก็รอรับชมในคลิปหน้าเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ